ครับไกด์ล้านนา ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไหมเบเกอรี่ครับ ร้านเค้กร้านดังครับของเชียงใหม่ อยู่ด้านหลังโชว์รูมวอลโว่นะครับ ผมไฮเวย์ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ อขอ เอสเปรสโซ่ครับ เราดูบรรยากาศภายในร้านครับ ก็มีชาด้วยนะครับ ร้านไหมเบเกอรี่นะครับ คนเยอะมากๆครับ ก็ด้านในเป็นโซน ในบ้านนะครับ แล้วก็มีด้านนอกตรงระเบียงที่เป็นเคาน์เตอร์ ขายเค้กนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับบริเวณภายนอกสวนครับ ร้านนี้หาไม่ยากครับ ก่อนถึงแยกโป่งสิงห์นะครับ เห็น ซอยก่อนโชว์รูมวอลโว่ก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางตลอดทางนะครับ ร้านไหมเบเกอรี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ กาแฟร้านไหมเบเกอรี่นะครับ เป็นเอสเปรสโซ่แล้วผมสั่งมาทานกับนี่ครับ มาการอนครับ นะครับ นี่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น ไฮไลท์ของทางร้านที่เขาแนะนำเหมือนกันนะครับ เป็นเค้กส้มครับ หน้าตาน่าทานครับ เนื้อส้ม หนาเลยนะครับ ครับ มาการอนนะครับ ชิ้นหนาเดี๋ยวลองชิมนะครับ อืม อร่อยครับ รสชาติดี ต้องทานคู่กับนี่ครับ เอสเปรสโซ่นะครับ ร้อนๆครับ อืม ดีครับ เข้ากันดีครับ